สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ละอองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อนะคะจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเรื่องกรรมตรงแล้วก็กรรมรองไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปดูวิดีโอก็กลับไปดูได้นะคะ วันนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อนๆทำแบบฝึกหัดก็คือการเราจะมาแปลงนะคะ แปลงกรรมตรงนะคะ วันนี้แค่กรรมตรงนะคะ ให้อยู่ในรูปย่อนะคะ ก็คือใช้นะคะสรรพนามนะคะ แทนเขาเรียกว่าอะไรสรรพนามที่ใช้แทนกรรมตรงนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ ทบทวนตารางนี้ก่อนว่าหน้าตาของสรรพนามที่ใช้แทนกรรมตรงกับกรรมรองนี่มันเป็นยังไงนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราจะมีช่องแรกนะคะ ช่องแรกที่เป็น sujeto นะคะ ก็คือเป็นบุรุษสรรพนามนะคะ แล้วก็ช่อง 2 ก็จะเป็นกรรมตรง แล้วก็ช่องที่ 3 ก็จะเป็นกรรมรองนะคะ ตัวที่ทำเป็นบุรุษสรรพนาม yo นะคะ yo ที่แปลว่าฉันนะคะ เมื่ออยู่ทำหน้าที่เป็นประธานเขาจะเป็น yo ใช่ไหม ถ้าเขามาทำหน้าที่เป็นกรรมตรงเขาก็จะเปลี่ยนเป็น me แล้วก็เป็น me เหมือนกันนะคะ ตัวที่ 2 เป็น tú นะคะ tú เป็นกรรมตรงก็จะเป็น te นะคะ แล้วก็เป็นกรรมรองก็จะเป็น te เหมือนกันนะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ ช่องนี้ก็ให้มาแล้วนะคะ ช่องกรรมตรงเป็น lo ใช่ไหม ช่องกรรมรองก็เป็น se เป็น le เนาะ อันนี้จะเป็น él นะคะ ขาด él ไปนะคะ ก็คือเขานะคะ เขาเมื่อทำหน้าที่เป็นกรรมตรงก็จะเป็น lo นะคะ lo นี้ก็คือตามหลักไวยากรณ์ต้องเป็น lo นะคะเพื่อนๆ แต่เราก็ได้อธิบายไปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าในปัจจุบันนี้คนสเปนนะคะสำหรับคนนะคะสำหรับคนนะคะที่เป็น él นะคะเขาจะใช้คำว่า le ด้วยนะคะ le นะคะ le สำหรับเป็นคนนะคะ แต่ถ้าเป็นสิ่งของนะคะ สิ่งของก็ใช้คำว่า lo นะคะ สิ่งของเอกพจน์เป็น lo นะคะ หรือจะใช้ le สำหรับคนจะใช้ lo ก็ได้ le ก็ได้นะคะ ถ้า él นะคะ él มาทำหน้าที่เป็นกรรมรองนะคะ กรรมรอง ถ้าในประโยคนั้นนะคะ กรรมรองนี้ไม่มีกรรมตรงนะคะ ก็จะเป็น le แต่ถ้ามีกรรมตรงปั๊บนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็น se ใช่ไหมคะเขาจะเปลี่ยนรูปมาเป็น se เมื่อในประโยคนั้นมีกรรมตรงกับกรรมรองนะคะ ella ก็เหมือนกันนะคะ ella ก็ใช้ la นะคะ la la แล้วก็ใช้ la นี้ก็สำหรับสิ่งของเพศหญิงนะคะ เมื่อทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ ก็เป็น le ได้เหมือนกันนะคะ ก็มีการใช้เห็นใช้ le ด้วยนะคะสำหรับ ella ถ้าเป็นบุคคลนะคะ อันนี้เป็นคนเขียนมันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นกรรมรองก็เหมือนกันนะคะ usted นะคะ คุณนะคะ ก็เป็น lo นะคะ ก็เป็น lo แล้วก็เป็น le เป็น se นะคะ ถ้า usted เนี่ยจริงๆ ถ้า usted เราจะใช้ le ด้วยก็ได้นะคะ ใช้ le ใช้ la ด้วยก็ได้ ถ้าเป็นเพศหญิงเพศชาย เพราะก็เป็นบุคคลใช่ไหมคะ Nosotros นะคะ ต่อมา nosotros ก็เป็น nos นะคะ ช่องนี้จะไม่เปลี่ยนนะคะ vosotros ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น os นะคะ ไม่เปลี่ยน ellos นะคะ ellos นี่ก็จะอันนี้เป็นรูปในรูปเอกพจน์ ส่วนช่องนี้เป็นรูปพหูพจน์ คล้ายๆกันเลยนะคะ ก็จะเป็น lo หรือว่า les ก็ได้นะคะ las แล้วก็ les ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น les เป็น se นะคะ อันนี้ก็จะเป็น les เป็น se อันนี้ก็จะเป็น los จุก los หรือว่า les las ก็ได้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นกรรมตรงให้อยู่ในรูปย่อนะคะ กรรมตรงให้อยู่ในรูปย่อ เขาให้มาแล้ว อย่างตัวอย่างเนี่ยเขาให้มาแล้วนะคะ Yo conozco a esas chicas นะคะ ฉันนะคะ ฉันไม่รู้จัก Yo no conozco ฉันไม่รู้จักผู้หญิงพวกนั้นนะคะ เด็กๆ เด็กผู้หญิงพวกนั้นนะคะ Tú la conoces นะคะ ก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตัว la นี้มาไว้ตรงนี้ ถ้ารูปแบบเต็มๆที่เขาไม่ย่อนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ Tú นะคะ conoces a esas chicas นี่นะคะ นี่ก็คือประโยคเต็มๆที่ไม่ย่อนะคะแต่ว่าเมื่อคนแรกเนี่ย เมื่อคนแรกบุคคลคนแรกเนี่ยเขาได้นำเกริ่นมาก่อนแล้วนะคะ esas chicas แล้วนะคะ บุคคลที่สองนะคะ ก็ด้วยสามารถย่อเข้ามาได้นะคะ ย่อเข้ามาเป็น las ก็ได้ เพราะว่าไม่ใช่บุคคลแรกสิ คำแรกที่เขาเกริ่นขึ้นมา ประโยคแรกที่เขาเกริ่นขึ้นมา เขาได้กล่าวไปแล้วว่าเป็นใครนะคะ ประโยคถัดมาเขาก็สามารถย่อมาได้นะคะ เพื่อไม่ต้องไปพูดซ้ำอีกนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูข้อ 2 นะคะ Yo no conozco a aquellos hombres นะคะ hombres เนี่ยหมายถึงผู้ชายก็ได้นะคะ หรือว่าหมายถึงคนก็ได้นะคะ ฉันไม่รู้จักผู้ชายกลุ่มนั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายพวกนั้นนะคะ Tú นะคะ tú อันนี้ถ้าเรามาลองแปลงเนาะ ก็จะเป็น tú conoces ใช่ไหม conoces ก็เปลี่ยนมาตาม tú นะคะ a aquellos นะคะ hombres ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อประโยคนั้นได้พูดเกริ่นมาแล้วนะคะ ดังนั้นสามารถย่อมาไว้ตรงหน้าคำกริยาได้ ก็จะเป็น aquellos ก็จะเป็นเพศชายในรูปพหูพจน์ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น los แล้วก็ผันกริยาตาม tú นะคะ conoces นะคะ los conoces นะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนก็ได้เนี่ย เราก็สามารถไปใช้ les ก็ได้นะคะ ตามหลักไวยากรณ์ก็คือ los นะเพื่อนๆ แต่ว่าคือตามคำพูดของคนนะคะ คนเขาเอามาพูดเขาเปลี่ยนเป็น les <laughs> แต่ตามที่ถูกหลักไวยากรณ์นะคือ los ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ ข้อ 3 นะคะ Nosotros นะคะ no conocemos a la mujer de Juan นะคะ Vosotros พวกคุณล่ะ พวกเราไม่รู้จักภรรยาของขวนนะคะ พวกเธอรู้จักไหมนะคะ ดังนั้นคำนี้ก็เป็นใครคะ คนถูกเป็นกรรมตรง คนนี้ก็เป็น la mujer ใช่ไหมถูกรู้จักใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนเป็น la นะคะ la แล้วก็ no ก็เป็นผันมาตาม vosotros conocéis นะคะ conocéis แบบนี้นะคะ Yo no conozco a la directora นะคะ นี่ไง ก็เป็น la ใช่ไหม Vosotros นะคะ ก็เป็น la conocéis นะคะ Julia นะคะ Julia ไม่ใช่ Julia Julia todavía no conoce a su nuevo profesor Julia นะคะ ยังคง อันนี้แปลว่ายังคงไม่นะคะ ยังคงไม่ รู้จักกับครูคนใหม่ของหล่อนนะคะ Tú นะคะ tú รู้จักหรือยังครูคนใหม่นะคะ ครูคนใหม่ก็จะเป็น lo ใช่ไหม lo หรือ le ก็ได้เนาะ conoces นะคะ เป็น tú Mi hermana no conoce a estos artistas นะคะ Mi hermana ก็คือพี่ของฉันนะไม่รู้จัก estos artistas นะคะ Tu hermano นะคะ แล้วพี่ชายของเธอล่ะ อันนี้ก็เป็นพหูพจน์ใช่ไหมพหูพจน์เพศชายเนาะ los les นะคะ conoces นะคะ conoce นะคะ เพราะว่าเป็น tu hermano เป็น él นะคะ ประธานในประโยคนี้ ข้อ 7 นะคะ Yo conozco a las vecinas del tercero นะคะ ฉันไม่รู้จักนะคะ no conozco vecinas ก็คือเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ในชั้นที่อยู่บนชั้น 3 นะคะ เธอนะคะ อันนี้เพื่อนบ้านเป็นเพศหญิงพหูพจน์ใช่ไหม las conoces นะคะ Yo ข้อ 8 นะคะ Yo no conozco al de la moto นะคะ al ตัวนี้เป็นมีมาจาก a el นะคะ ฉันไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้จักคนนั้นน่ะที่อยู่ที่มีรถอะที่อยู่กับรถนะคะ เธอ lo หรือ le นะคะ เพราะว่าเป็น a el เห็นไหม a el de la moto le conoces นะคะ ก็นะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ คือการเปลี่ยนกรรมตรงให้อยู่ในรูปแบบย่อนะคะ แล้วก็จะมาเน้นอยู่ที่ตารางนี้นะคะเพื่อนๆตารางนี้ว่าถ้าเป็นสิ่งของหรือคนนะคะ เราจะต้องใช้แบบไหนนะคะ ละอองก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาต่อกันนะคะวิดีโอหน้ามาต่อกันกับวิดีโอทำแบบฝึกหัดเรื่องกรรมตรงกรรมรองเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ชมวิดีโอนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ